ศรรามใจฟู น้องวีจิขึ้นรับรางวัลวันแม่ พ่อคนนี้เลี้ยงลูกมาดีจริง หัวอกคนเป็นพ่ออย่างหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ อดจะภูมิใจไม่ได้ เมื่อได้เห็นพัฒนาการการเติบโตของลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องวีจิ ซึ่งล่าสุดสาวน้อยได้ขึ้นรับรางวัลลายมือสวย คนเป็นพ่อก็ไปให้กำลังใจถึงโรงเรียนพร้อมกับถ่ายภาพ คลิปเก็บโมเมนต์ดีๆ เหล่านี้เอาไว้เป็นความทรงจำ โดยระบุว่า กิจกรรมวันแม่แห่งชาติค่ะ รับรางวัลลายมือสวยค่ะ วีจิปะป๊า #อนุบาลปรางทิพย์ #วันแม่แห่งชาติ #ซามูไรพ่อลูกอ่อน #ติดดินแต่บินได้ #สองกายหัวใจเดียว #STVG ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องวีจิด้วยค่ะ ขอให้น้องวีจิโตมาอย่างมีความสุขนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ